สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดบีบหัวใจ แม่สัญญา สู้โรคร้าย สุดท้ายอยู่ไม่ถึงวันรับปริญญาลูก ช่วงเวลานี้หลายๆ มหาวิทยาลัยคงจะทยอยรับปริญญากันอย่างคึกคัก ซึ่งในทุกๆปี ทางโซเชียลจะได้เห็นบัณฑิตถ่ายภาพร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ แต่สิ่งที่บีบหัวใจไปกว่านั้นก็คือการที่บัณฑิตได้นำภาพถ่ายหน้างานศพไปร่วมงาน ในงานรับปริญญาของบัณฑิตด้วย อย่างล่าสุดที่ชาวเน็ตต่างร่วมพลังส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตสาวป้ายแดง ดีกรีนักเรือพาย ทีมชาติ ผู้ใช้ TikTok ชื่อ เอ็น เค พี อันเดอร์สกอร์ เอส ดี เอ็ม ที่ได้เผยคลิปเบื้องหลัง ปริญญาบัตรที่ได้รับ แม้ใจอยากจะให้พ่อและแม่อยู่ด้วยในวันที่สำเร็จ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการ เพราะคุณแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเสียก่อน โดยเธอเผยคลิปคำสัญญาจากคุณแม่ในวันที่ป่วยมะเร็งหนัก จนร่างกายซูบผอมเธอถามว่าพร้อมขนาดนี้จะอยู่หรือว่าหนูรับปริญญาไหม คุณแม่ฝืนยิ้มให้ลูกสาวพร้อมบอกว่าทันสิจ๊ะ อีกทั้งยังสัญญากับลูกว่าจะอยู่ถึงวันนั้นจริงๆ แต่สุดท้ายโชคชะตาไม่เป็นใจ เนื่องจากคลิปได้ตัดให้เห็นหน้างานศพของคุณแม่ที่จากไปแล้ว พร้อมข้อความระบุว่า มะเร็งตัวร้ายพรากแม่เราไป คิดถึงแม่นะ กระทั่งวันรับปริญญาเธอก็มาถึงใส่ชุดครุยพร้อมกับรูปภาพของคุณพ่อซึ่งเสียไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งคุณแม่ของเธอที่เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน นำมาวางถ่ายรูปเคียงข้างเธอพร้อมบอกว่าเป็นปริญญาของคนบนฟ้า เป็นภาพที่เห็นแล้วซาบซึ้งใจอย่างมาก อีกอย่างที่สังเกตได้คือ ในคลิปพบว่าเธอเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ และยังเคยสร้างผลงานเป็นนักเรือพายทีมชาติอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตสาวป้ายแดงให้สู้ต่อไป ซึ่งหลายคนมองว่าเธอมีจิตใจที่เข้มแข็งมาก คำสัญญาของแม่ยังคงอยู่เสมอ เพียงแค่ว่าพวกท่านได้อยู่ในหัวใจ และความทรงจำดีๆของเธอนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ